ไปไหนคะ
เอา จะพาไปหาซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคพ่อแสวง
อ๋อ โดนน้ำท่วมเหรอคะ
ข้าวสารหมด ข้าวสารหมด
<laughs> โถ พ่อแหวงข้าวสารหมด
ใช่
อ่า
ถ้าคืนไม่ไปซื้อมาบริจาคแกก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้อง แทะกล้วยดิบกินไปเรื่อยๆ
<laughs>
น่าสงสาร
อ่า
ชีวิตน่าสงสาร
แล้วนาที่ทำไว้นี่ยังไม่ได้เกี่ยวอ่ะ
ยังเออเดี๋ยวโฉบไปดูหน่อยมะ ไม่รู้ว่า
จะเก็บไว้กินก็ได้นะข้าวอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องเอาไปขายหมด
เก็บไว้กินก็ได้
เออ มันพันอะไรนะกข
เอ๊ะมัน
หรือหรือกกค
จำจำชื่อพันธุ์ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราก็ไปซื้อมาจากร้านขายข้าวปลูกอีกทีหนึ่ง
เออ แต่อย่างว่าเราไม่มีที่เก็บเนาะ เราไม่มีที่เก็บข้าว
ใช่มันต้องตากด้วย
อืม
มันต้องตากข้าวด้วยมันลำบากตรงที่เราต้องมีลานตากหรือมี
ก็จริงนะ มันเป็นปัญหาของชาวนา
มาตาก โดยเฉพาะช่วงนี้มันเป็น ข้าวน้ำท่วมไง
อ
แล้วมันืก็
ม
เก็บเกี่ยวขึ้นมาป๊าบไม่ใช่ว่าจะเอามาสีกินได้เลยนะข้าวต้องแห้งตากแห้งก่อนไม่งั้นข้าวก็จะเน่าเสีย
เหรอ อ๋อ อ่าถ้างั้นก็ไปไปดูข้าว ดูซิว่าจะได้สักมากน้อย อ่า นี่ก็เป็นริมคลองก่อนจะถึงทุ่งนาคุณกำภูนะคะ น้ำเต็มเลย อุ้ย นี่มันน่าอะไรเนี่ย น้ำเต็มคลองชลประทาน
หน้าฝนไงก็ปลายฝนต้นหนาว
อุ้ยฝั่งทางนี้เขาเหลืองแล้วอ่ะ
ดู จริงๆเขาพอเกี่ยวแล้วนะเนี่ยแต่ว่าน้ำมันน้ำมันอยู่ระดับคอรวงข้าวอ่ะดูสิ
เอออุ้ยน้ำเยอะ รถไถน่าจะลงไม่ได้
เนี่ยอันนี้เขาเขาก่อนเรานะเขาทำนาก่อนเรา
อืม อ่านี่ทางเข้าที่
ของเรานี่ยังไม่แดงเลย
อุ้ย
ดูแล้วยังไม่แดง
เดี๋ยวยายลงไปเลยค่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาถึงถนนเลยนะน่ะ
กลัวน้ำใช่ไหม
เออ เดี๋ยวไม่มีรถลาก <laughs> อุ้ยน้ำเต็มคลองชนเลย โอ้
นกมันมากินข้าวไง
อืม
เนี่ย หมูนกก็เป็นอาหารโอชะเลยไม่รู้ชาวนาผลผลิตคงได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าก็จะดู เหลือจากน้ำท่วมเหลือจากนกกิน
อืม
เนี่ยคือปัญหาของชาวนานะ ส่วนแปลงนาเรา ตรงนี้ก็เนี่ยครับน้ำท่วมคัน
โอ้
น้ำท่วมคันนาแล้ว
มาที่ข้าว
ถ้าเดินลงไปตรงนี้ผมเข้าใจว่าน้ำจะอยู่ประมาณนี้ เลย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมเพราะมันต่ำใช่ไหม
เลยเอวขึ้นมา ใช่ตรงนี้ต่ำคิดดูว่ามันก็พยายามหนีน้ำนะ
อืม อืม
แต่ว่า พี่ว่าสักสัปดาห์หน้ายังเกี่ยวได้ของเรา
แต่น้ำมันยังไหลเข้าอยู่เลยนะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวมาดูน้ำนี่นี่
แต่ว่ารถเกี่ยวจะลงได้ไหมไม่น่าจะได้
เนี่ย ไม่น่าได้เนี่ยน้ำยังไหลจากชลประทานเนี่ยไหล
อื
ไหลเข้าเข้าคลองเข้าที่นาพี่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
ม ใช่ใช่ น้ำชลประทานยังข้ามคลอง
เนี่ยเห็นไหม
ดูแล้วข้าวเราน่าจะรอได้ประมาณสักสองสัปดาห์
คือยังไม่แก่มาก
ใช่แต่บางที่อะแก่แล้วนะนู่นน่ะแดงแดงกว่าเราเยอะ
ต้องเกี่ยวแล้วนะดูนกสิ เอาละปะ
อืม
ไปซื้อข้าวกินกันก่อนนะคะเพราะฉะนั้นชาวนายุคนี้ก็ต้องซื้อข้าวกินก่อนนะคะยังไม่ได้สามารถกินข้าวตัวเองได้
นะ อืม <laughs>
ไปซื้อข้าวกันค่ะ
ธรรมดาค่ะ ฟึบฟึบฟึบ
จำร้านนี้ได้เนาะนี่แฟนคลับหลายๆท่านจำบ้านหลังนี้ร้านนี้ได้เลยนะ
<laughs>
มาบ่อยมาก
ใช่ครับมาเรามาซื้อข้าวปลูกมาซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น
เออ
และวันนี้ก็จะไม่ใช่ข้าวปลูกนะครับแต่จะเป็นข้าวสารกิน
ข้าวกิน <laughs> เดี๋ยวออกตังค์ให้ค่าข้าวมากินข้าวบ้านเขาหลายหลายมื้อละ เดี๋ยวซื้อข้าวบ้างนะคะเพราะว่ามากินกับเขาเนี่ย กินฟรีอยู่ฟรีก็หลายมื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ออกตังค์ให้
โอ้ย ไม่ต้องหรอก
อืมไม่เป็นไรเต็มใจยินดี
อันนี้ถุงละเท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้ร้อยยี่อันนี้หนึ่งร้อย
สามถุงครับ
เราเอาอะไรอีกไหมคะอ่า
เดี๋ยวนะไป
พันแตงกวา
เออพันพันผักนี่นี่นี่คุณรัชนีมาดูเนี่ยพันผัก
พันพันผัก เอาเปิดรถให้พี่เขาก่อนสิ
ฮะ
หรือหรือยังไม่ขน
ยังไม่ผลทีเดียวก็ได้
ยังไม่ขนเนาะ
มาดูพันผักก่อน
เขาอยากได้ไอ้เนี่ย
นี่ไงเทียบ
เขาอยากได้แตงกวาหยิบให้หน่อย
แตงกวา
นี่ป่ะอันนี้แตงร้าน
เฮ้ยแตงร้านก็ดีนะลูกใหญ่ดี
ได้ได้เอาไปตำส้มตำเนาะ เหรอเอาไปลองดู
เฮ้ยเอาไปลองดู
พริกพริกพริก super hot พริก
ไปลอง
super hot
ดูที่ว่าจะได้กินไหม
ได้เรื่องแล้วเย็นเนี้ย
ได้เรื่อง
ได้เรื่องแล้วหากิจกรรมทำแล้ว
ได้เรื่อง
เมื่อกี้ทั้งหมดเจ็ดร้อย ทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่าบาทนะคะ อืมไปค่ะ
ใช่
ยืนเล็งอยู่ตรงนี้ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ
มันต้องดู location ดูฮวงซุยก่อน
ฮวงจุ้ย
เออดูฮวงจุ้ยก่อนว่าปลูกตรงไหน ทางน้ำทางท่าทางเดินทางอะไรไม่ใช่มาปลูกขวางทางตัวเองเดินไม่ได้
เออ
ไม่ได้
นี่ฉันแนะนำนะคะตรงนั้นคือมันสูงแล้วใช่ไหมตรงรั้วเดิมอ่ะ
อืม
เอาพักไซออกให้หมดเลยเพราะว่ามันโทรมมันเป็นรุ่นสองแล้วมันกลายพันธุ์ละ
อืม
ความแข็งแรงมันน้อยแล้วเห็นไหมเห็นใบมันแบบ
ไม่ต้องรื้อเขาหรอกปลูกปลูกซ้ำไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาแห้งไปเอง
อ๋อ
มันจะได้มีความชุ่มชื้น
งั้นก็เอาถั่วกับ กับแตงเนาะ ถั่วกับแตงขึ้นร้านนี้เลย ขึ้นข้างบนดีกว่าไหมคะ ขึ้นข้างบนอะฝั่งข้างข้างรั้วข้างฝั่งเนี้ย
ได้สองข้างนะ
อ๋ออ่ะตามสบายได้ค่ะงั้นถั่วกับแตงตรงนี้นะคะ
ได้สองข้าง
ขุดเลยค่ะเดี๋ยวหยอดให้
เดี๋ยวกบไว้สักหน่อยนะครับ
เอาแตงกับถั่วนะ โอ้เนี่ยค่ะเมล็ดแตง ซึ่งจริงๆถ้าเราเก็บเมล็ดเองได้อะก็จะดีนะคะ อุ้ยเยอะเยอะอยู่นะยี่สิบห้าบาท อัตราการงอกน่าจะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะลองดูนะคะจะได้กินไหม อันนี้เป็นฝั่งด้านบนของรั้ว ฝั่งด้านบนนี่ เอาอะไรลงดี แตงกวาเหมือนเดิมอันนี้เป็น เขาบอกว่า หยอดเมล็ด ให้มีความลึกสองเท่า ของขนาดเมล็ด อ่ะ มิน่าล่ะเขาให้หยอดหนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้นนะมันเม็ดใหญ่นี่เอง โอเค ส่วนอันนี้นะคะเป็นเมล็ดถั่วฝักยาวเห็นไหมคะถั่วฝักยาว เป็นแบบนี้ เดี๋ยวแนวนี้เมื่อกี้ได้ถั่วพลูกับแตงกวาไปละ เหลือถั่วฝักยาวนะคะเอาฝั่งนี้เป็นถั่วฝักยาว โรยเลยจ้า
อย่าปลูกให้มันกลายเป็นถั่วฝักสั้นนะ
<laughs> ใครจะผูกก็เป็นถั่วฝักสั้นล่ะ
มันยาว
เออยาวอยู่แล้วยาวเหมือนเจ้าของบ้านแหละ มาแล้วพี่เหม่งพี่เหม่งแซว
ว่าจะปลูกถั่วฝักยาวไม่รู้มันจะยาวไหม
<laughs>
มันจะมันจะยาว
โอ้ระหว่างที่ลูกทำสวนพ่อก็ ทำอะไรพ่อ ดูมวย
เออ
เอ้ยมีความสุขเนาะ ดูมวยดูมวยดูมวยจากมือถือนะคะไม่ใช่มวยตู้นะคะ เอาแถวนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วยด้วยด้วย
ขุดไปรอบริมตลิ่งเลยนะคะ ค่อนข้างจะดินดีนะคะฝั่งนี้เพราะว่าอาจจะ อาจจะเป็นเพราะว่าดินถมด้วยมั้ง
แดดก็ แดดก็มีนะครับแต่อ่อนๆวันนี้เป็นวัน นับว่าเป็นวันแรกในรอบหลายๆวันเลยนะครับที่มีแสงแดดเจิดจ้าขนาดนี้โซนนี้
ปลูกได้รอบบ้านเลย
ใช่ถ้ามันงอกเมื่อไหร่เราก็มาทำร้านทำค้างให้เขา
ใช่ <laughs> น่ารักจังเลยพี่สำลินปลูกต้นหอมเอาไว้ <laughs> งอกกันน่ะ หอมหัวแดง อย่าลืมเอาไม้มาปักให้แน่เด้อไม่ใช่จะได้เลื้อยเนาะ อ้าวใครจะไปนึกถึงว่ามุมนี้ก็ปลูกพืชล้มลุกได้นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ถูกลืมมากเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครเดินมาผ่านแถวนี้เลย แล้วก็ปลูกต้นไม้ใหญ่เอาไว้ซึ่งต้องใช้เวลาเนาะ ทีนี้ตรงนี้ลองปลูกพืชล้มลุกดู เฉาะไปเลยใช่ไหมเรียงนี้เลยนะ
นี่
อืม
เอาเลย
ใส่นั้น
อ่ามันไม่น่าจะขึ้นนะ
หรือในนี้เอาในนี้ไหม
ได้เลยให้มันขึ้นในนั้นอ่ะ
ในวงวงยางนะเฉาะให้หน่อยสิ
มันจะไปโดนลากไอ้นี่
นิดเดียว ถ้ามันขึ้นมาแล้วมันจะเลื้อยต้นมะนาวมะกรูดไหม <laughs>
อะไรก็เดี๋ยวมาทำร้านให้มันให้มันเลื้อยหนี
เออ อ่ะ ก็ครบทุกพื้นที่แล้ว
แล้วก็
ทั้งฝั่งถนนสองฝั่ง
เดี๋ยวสัก ประมาณ สามสิบสี่สิบ วันนะครับแล้วเราก็มาดูผลผลิตว่า
เดือนครึ่ง อ่า
ถั่วฝักยาวมันจะยาวได้ สี่ห้า กิโลไหม จากนี้ไปถึงชะอำ
กิโลเมตรน่ะเหรอ โอ้โห
ความยาวของถั่วฝักยาวที่นี่
อ่าจะได้ทดลองดินด้วยนะคะหลังจากฝนตกน้ำลดไปเรียบร้อยนิดหน่อย
นะครับ ใช่
เราจะได้กินจุดไหนบ้างนะคะ
ใช่ครับ
อ่า
โอเค สวัสดีครับ